August Style เพื่อน วันนี้เราจะมาต่อเลโก้ พับจีนะคะ วันนี้มีเลโก้ใหม่เข้ามาอีกแล้ว สวยมากเลยครับ
ยังไม่ได้ต่อเลยรู้ได้ยังไง
แอบแกะดูครับ
เลโก้อะไรนะ
พับจี
พับจี วันที่เราต่อทำคลิปไปนั้นเป็นอะไร เป็นกระ กระ
เป็นตัว
กระ เป็นกระท่อมเหรอ กระต๊อบ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่จะเป็น
สลา
ศาลา <laughs> ศาลาพักใจหรือเปล่า <laughs> ไป
ใจ
ไปเลย
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
เดินมุดลงไปเลย เดินมุดลงไปหายตัว
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะถุงกันเลยนะครับ แกะมาก็จะมีสองถุง เรามาเริ่มต่อกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อที่โครงสร้างกันก่อนนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเสา เราจะต่อให้ครบสี่มุมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะต่อชั้นที่สองนะครับ ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาสองชิ้นมาประกบกัน ใส่บันไดทางขึ้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ เลโก้ พับจี ของเรา
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย